นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
สัพพาสีวิสชาตินังทิพมันตาคทังวิยยันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปริสยัง อาณาเขตัมหิสัพพัทธสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปินิวาเรติปริตันตัมพนามะเห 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 สัพพาสีวิสชาตินังทิพมันตาคทังวิยายันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปริสยัง อาณักเขตัมหิสัพพัทธสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปินิวาเรติปริตันตัมพนามะเห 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 สัพพาสีวิสชาตินังทิพมันตาคทังวิยายันนาเสติวิสังโครังเสสัญจาปิปริสยัง อาณักเขตัมหิสัพพัทธสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปินิวาเรติปริตันตัมพนามะเห